สวัสดีครับ ผมเต้ช่องพลังใจดูดวงนะครับ ตอนนี้กำลังจะขับรถไปถ้ำบัวแดง แต่ตอนนี้เราขึ้นถ้ำยังไม่ได้นะไม่รู้จะขึ้นได้เปล่า แต่ว่าจะไปที่ไร่ธรรมดีของพระอาจารย์มิทุมหาปัญโย ซึ่งจะมีงาน บูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ทุกปีจะไหว้ขึ้น 15 ค่ำเดือน 1 จะตรงวันไหนก็ตาม แต่ซึ่งในครั้งนี้ปีนี้ 2568 เนี่ยจะตรงกับวันที่5วันที่ 5 ธันวานะครับ แต่ว่าจะมีงานเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาเนี่ยวันเย็นนี้เราจะไปวันที่ 4 วันนี้เราจะไปร่วมงานตอนเย็น แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับวันที่ 5 ก็จะเป็นงานเริ่มบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรกัน ขับรถก่อนเดี๋ยวอันตราย ตอนนี้เราถึงไร่ทำดีแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมตัวไปกางเต็นท์เพื่อนอนคืนนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดกางเต็นท์จะเป็นจุดไหนนะครับ <coughs> ตามมาได้เลย ตอนนี้เต้ก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพรอบๆว่าเต้อยู่ยังไงแล้วนอนแบบไหนรอบๆจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ภาพโชว์ไปเลย นอนแบบนี้โรงแรม 5 ดาว ตอนนี้ก็อีกประมาณ 15 นาทีจะมีการทำวัดเย็น ซึ่งตอนนี้ใกล้ๆเวลาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปสวดมนต์ทำวัดเย็น แล้วเสร็จจากสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการเวียนเทียน จะมีความสวย จะมีความอลังการ จะมีความในรูปแบบไหน เดี๋ยวรอรับชม เพราะเต้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ต่อไปเป็นการกวนข้าวยาคูนะครับ เพื่อจะไปถวายพระพรุ่งนี้เช้า ซึ่งการกวนข้าวยาคูเนี่ยมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าการกวนข้าวยาคูเนี่ยมันเป็นยังไงเรายังต่อคิวก่อนแล้วคิวหลายคิวมาก ตอนนี้ก็เสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามไปดู แต่ตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังกินลูกชิ้นตอน4 ทุ่มครับ เต้เป็นคนหิวบ่อย แต่ไม่อ้วนครับกลับกลายเป็นช่องรีวิวการกินไปแล้ว ตอนนี้เวลา ตี 4ครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของทุกคนที่มา งานหลวงปู่เทพอุดรก็จะเป็นช่วงเวลาตื่นนอน แล้วก็เตรียมตัวนะครับในการมาสวดมนต์เช้า ในเวลา ตี 5นะครับมีเวลาอีก1 ชั่วโมงในการทำภารกิจส่วนตัว ซึ่งจริงๆแล้วเต้วันนี้เต้ตื่นมา ตี 3:30แต่ไม่รู้ตื่นทำไมเหมือนกันคงจะรู้สึกว่าอยากปฏิบัติ ก็เลยตื่นมานั่งสมาธิแล้วก็เดินพิจารณาเดินจงกรมไปมันก็เหมือนเราได้สติกับตัวเอง ก็ถือว่ามันบรรยากาศมันดีด้วยอ่ะมีเสียงนกเสียงธรรมชาติ มีแสงพระจันทร์วันนี้เหมือนพระจันทร์เป็นฟูลมูนด้วย ดวงใหญ่มาก เพราะว่าเป็นวันพระด้วย คือ15 ค่ำเดือน 1 15 ค่ำก็คือวันพระใหญ่ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะบางคนก็ทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นที่รวมตัวกันก็จะมีฆ้องตีระฆังนะตีฆังตีระฆ้อง ตีระฆังตีฆ้องนะครับ เพื่อจะเตรียมสวดมนต์ทำวัดเช้า แล้วก็จะมีการบูชาหลวงปู่เทพอุดร ในเวลาถัดมานะครับ เมื่อสักครู่นะครับก็เป็นการทำวัดเช้านะขอเอามือฝากทุกคนนะครับ แต่ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการ ใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์โดย ข้าวยาคูที่เมื่อคืนวันที่ 4 ได้มีการให้ทุกคนกวนข้าวยาคูกัน แต่ก็จะเอาข้าวยาคูเนี่ยไปใส่บาตรยามเช้าครับเดี๋ยว ไปร่วมใส่บาตรร่วมกัน
นะจกข้าวเลยใครได้ข้าวยาคูแล้วจกข้าวเลย จะได้มีเวลาอธิษฐานมาเลยค่ะแม่ แก้วมาเลยค่ะ
ต่อมาก็จะรอพระฉันข้าวยาคูหลังจาก ท่านใส่บาตรบิณฑบาตเสร็จครับแล้วก็ถึงจะให้ญาติธรรมหรือคนที่มาร่วมงานเนี่ยถึงจะกินได้นะต้อง ให้พระท่านฉันก่อน อันนี้เป็นธรรมเนียมของ ถ้ำบัวแดงหรือไร่ธรรมดีที่นี่เลยนะสำหรับงานหลวงปู่เนอะคนก็จะมีเตรียมทั้งผลไม้ดอกไม้แต่ที่เนี้ยถ้าใครไม่เอาดอกบัวมาก็สามารถมานี่เช่าบูชาตรงนี้ได้
โอ้โหเก่งว่ะ
ทำไมคุณทำเก่งขนาดเนี้ย
ทำไม
เพราะว่าผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับ
คุณ
ฝึกมาตั้งแต่เด็ก นะแล้วก็ทำงานชมรมพุทธเราก็ต้องทำผู้หญิงยกโต๊ะครับผู้ชายพับดอกบัวดอกบัวที่บานแล้วก็เหมือนสติปัญญา ดอกบัวตูมหมายถึงความฉลาดแหลมอันนี้เป็นผู้ที่ตื่นรู้ ตอนนี้กำลังจะนำดอกบัวไปวางเพื่อจะบูชาหลวงปู่นะครับก็จะเป็นจุด รวมนะทั้งดอกไม้ทั้งผลไม้นะครับอันนี้เต้วางผลไม้ไปแล้วอันนี้เหลือวางดอกบัวนะครับ ต่อไปเป็นการคืน จานชามช้อนแล้วก็แก้วนะครับสำหรับ เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับก็จะไปคืนเพื่อจะรับคูปองแล้วก็จะไปรับ กิฟต์เซตนะครับไปรับหลวงปู่มาจากกับพระอาจารย์เมธุนะครับเดี๋ยวไปคืนจานชามช้อนก่อน โอ้ เราเลข78ด้วยงวดนี้แน่นอน
351ครบค่ะ
ไม่ครบนี่คือไม่ได้ใช่ไหมครับ
จริงๆอ่ะครบอ่ะไม่ครบก็ไม่เป็นไรแต่ติดหนี้สูงไงของพระ
ต้องบวชใช่ไหมครับ
สิ้นแล้วพรรษานะลูก
ต้องบวชชดใช้ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ 5 เป็นวันงานหลวงปู่เทพโลกอุดรแต่ว่าเราจะมา สื่อสารพลังงานจากไพ่นะว่าหลวงปู่อยากจะบอกอะไรนะครับกับผู้ที่มารับชมด้วยแล้วก็กับ เต้ด้วยนะครับเราใช้ไพ่ยิปซีสื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวซิว่าไพ่จะขึ้นว่าอะไร ไพ่ขึ้น1เหรียญนะครับใครได้รับชมนะหรือใครได้มาที่เนี่ยก็จะได้รับความสำเร็จนะได้รับโชคกลับไปได้รับความ เหมือนคิดสิ่งใดก็จะสมปรารถนาเหมือนสมใจนึกในสิ่งที่คิดนะครับนั้นให้ทุกคนสาธุ ท่วมหัวไว้นะเราจะน้อมรับพลังงานตรงนี้ไปด้วยนะครับไพ่ขึ้นเป็น The Chariot นะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสนะก็มาร่วมงานหลวงปู่เทพโลกอุดรที่นี่ก็ได้หรือทั่วประเทศหากที่ไหนมีจัดงานบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะถ้าใครอยากมาที่นี่ก็จะมีในทุกๆปีนะขึ้น15ค่ำเดือน1ของทุกปีนะครับแต่ปีนี้ตรงกับวันที่5ธันวาคมนั่นเองนะครับ อ่ะเราลองใช้ไพ่นิยมหมู่นะครับไพ่นิยมหมู่ท่านว่ายังไงอีก ไพ่นิยมมูไพ่ขึ้นเป็น เจ้าหญิงมณฑาทิพย์นะครับ ไพ่นี้บ่งบอกในเรื่องของความศรัทธานะความศรัทธาบ่งบอกในเรื่องของการปกป้อง รักปกปักรักษานะครับใครที่ศรัทธาหลวงปู่เนี่ยท่านปกปักรักษาทุกศิษย์ทุกๆคนนะที่นับถือศรัทธาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาธรรมะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะครับเนี่ยโดยชาวก็บอกเรื่องการเดินทางด้วยนะครับก็บอกให้ใครที่เดินทางใครที่ทำอะไรก็ตามก็จะปลอดภัยรวมไปถึงความสำเร็จในหน้าที่การงานคุณก็จะมี พลังงานที่เอาชนะทุกๆอุปสรรคไปได้นะครับ เราลองใช้ไพ่ขลังดูนะครับจะเป็นในเรื่องของอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นความเครียดนะครับ บ่งบอกอะไรนะบ่งบอกในเรื่องของให้เราเอาความคิดตรรกะออกไปนะครับ เรามีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนามีสติในการใช้ชีวิตนะครับ ไพ่ขึ้นกุญแจล็อกแล้วคุณจะปลดล็อกนะปลดล็อกกับ เรื่องของความเครียดปลดล็อกกับเรื่องของสิ่งที่เราคิดไม่ออกนะให้คุณมีสมาธิมีสติและทำให้คุณมีปัญญาในการใช้ชีวิตมากขึ้นไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามนะครับคุณจะมีหลวงปู่เทพคุณจะมีเทพเทวานะพระคุณเทพเทวามาคอยมาปกปักรักษาช่วยเหลือนะครับใครที่มาใครที่รับชมคลิปนี้นะครับก็จะได้รับความสำเร็จนะครับก็จะมีเหมือนมีเทวดาปกปักรักษานะคนดีผีคุ้มนะคนดีมีเทวดาอารักษ์จะสำเร็จกันทุกคนนะครับก็ขอน้อมทุกบุญนะกับการได้มางานบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสำเร็จมีความสมหวังนะใครที่ศรัทธาหลวงปู่เทพโลกอุดรอยู่แล้วหรือใครที่มาร่วมงานแล้วมารับชมคลิปนี้นะครับก็เราอนุโมทนาไปร่วมกันขอนำมาฝากทุกๆท่านนะครับ สาธุ
มางานหลวงปู่แล้ว ระลึกถึงคำสอนให้เยอะ ทำอย่างไรก็ได้ เส้นทางวัดและเส้นทางแห่งผล คือทางแห่งไม่เกิดคืออะไร ทบทวนตัวเองให้เยอะ การปฏิบัติบูชา คือแก่นแท้ของงานบูชาหลวงปู่เทพ ขออำนวยอวยพร อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองพวกเธอที่มาประชุมกันณที่นี้และอยู่ทางบ้านรวมถึงญาติของเธอที่ล่วงลับไปแล้วจงมีแต่ความสุขความเจริญ ที่สิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกทิวาราตรีกาลเธอ